ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านดอน โรงเรียนบ้านดอนตั้งอยู่ที่บ้านดอนใหม่ หมู่ที่ 10 ตำบลกระโทก อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันบริหารงานโดยนายพิเชษฐ์ วันทากุล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกุดสวาย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านดอนมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 10 ท่าน โดยแบ่งออกเป็นข้าราชการจำนวน 5 ท่าน ครูอัตราจ้าง 2 ท่าน ลูกจ้างประจำ 1 ท่าน และเจ้าหน้าที่ธุรการ 1 ท่าน โรงเรียนบ้านดอนก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2478 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวมเวลาเปิดทำการเรียนจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา 87 ปี โรงเรียนบ้านดอนจัดทำการเรียนการสอนภายใต้สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ปลูกฝังประสบการณ์ให้ผู้เรียนได้เกิดความรู้ ความเข้าใจ และสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน โดยในปีการศึกษา 2566 นี้ โรงเรียนบ้านดอนมีจำนวนนักเรียนที่เข้าเรียนอยู่ทั้งหมด 68 คน โดยแบ่งออกเป็นระดับชั้นอนุบาล 2 6 คน อนุบาล 3 จำนวน 7 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 7 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 11 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 11 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 9 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 11 คน และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 6 คน โรงเรียนบ้านดอนมีความมุ่งมั่นและมุ่งหวังพัฒนาผู้เรียนให้เป็นเลิศทางด้านวิชาการ อ่านออกเขียนได้ โดยให้สอดคล้องกับคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า ผู้รู้ดีคือผู้เจริญ โรงเรียนบ้านดอนมีการจัดการเผยแพร่ผลงานผ่านทางช่องทางติดต่อสื่อสารทางระบบอินเทอร์เน็ต ผ่านช่องทางเพจ Facebook โรงเรียนบ้านดอน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา เพื่อให้ผู้ปกครอง นักเรียนและบุคคลทั่วไป ทราบถึงข้อมูลข่าวสารของโรงเรียน และไม่พลาดทุกกิจกรรมที่โรงเรียนได้จัดขึ้น พร้อมทั้งสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามถึงปัญหาต่างๆได้ โดยมีแอดมินดูแลตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ประเด็นการนิเทศติดตามและประเมินผล โรงเรียนบ้านดอน ปฏิบัติเพื่อตอบสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านความปลอดภัย โดยโรงเรียนบ้านดอนมีมาตรการเกี่ยวข้องกับความปลอดภัย ทั้งต่อชีวิต ทรัพย์สินของนักเรียนและของทางราชการ โดยแบ่งออกเป็นเรื่องดังต่อไปนี้ การเดินทางมาโรงเรียน โรงเรียนบ้านดอน มีการสำรวจข้อมูลยานพาหนะที่นักเรียนใช้ในการเดินทางมาโรงเรียน พร้อมทั้งสำรวจความเรียบร้อยของยานพาหนะที่นักเรียนนำมาโรงเรียน และจัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยจากการใช้รถใช้ถนน การจัดสภาพแวดล้อมให้โรงเรียนปลอดภัย โรงเรียนได้มีการจัดปรับปรุงซ่อมแซม ดูแลและบำรุงอาคารสถานศึกษา และพื้นที่ส่วนต่างๆในโรงเรียนให้เกิดความปลอดภัยต่อผู้เรียน การให้บริการและการดูแลด้านโภชนาการด้านสุขภาพ โรงเรียนมีการจัดอาหารกลางวันและอาหารเสริมประเภทนมให้นักเรียนได้รับประทานอย่างครบถ้วน การป้องกันภัยทางธรรมชาติ โรงเรียนมีการสำรวจสภาพของอาคารที่ให้มีความปลอดภัยต่อผู้เรียน และปรับปรุงให้เกิดความแข็งแรง สามารถรับมือกับแรงของภัยพิบัติทางธรรมชาติได้ การป้องกันภัยจากยาเสพติด โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของสารเสพติด พร้อมทั้งยังให้นักเรียนช่วยกันสอดส่องดูแลเพื่อนๆ และจัดกิจกรรมเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ต้านภัยยาเสพติด เพื่อลดปัญหายาเสพติดในชุมชนด้วย และการป้องกันภัยจากการพกอาวุธมาโรงเรียน โรงเรียนเอาใจใส่ดูแลด้วยความเป็นห่วงใย โดยจัดให้ครูเวรประจำวันดูแลนักเรียนอย่างเข้มงวด และให้นักเรียนช่วยกันสอดส่องดูแลเพื่อนๆ เมื่อพบเห็นให้แจ้งครูประจำชั้นโดยด่วน การป้องกันโรคลมแดดหรือโรคฮีทสโตรกทางโรงเรียนพยายามหลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงที่มีแสงแดดจัดเพื่อป้องกันการเกิดฮีทสโตรกอันจะเป็นอันตรายต่อผู้เรียน ด้านโอกาสและความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาแบ่งเรื่องได้ดังต่อไปนี้ การสำรวจนักเรียนในเขตบริการการเข้าเรียนโรงเรียนได้มีการสำรวจนักเรียนที่จบการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 เข้าเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ของโรงเรียนบ้านดอนเป็นจำนวนร้อยละ 75% หัวข้อเด็กตกหล่นหลุดจากระบบและเด็กออกกลางคันด้วยความห่วงใยจากท่านผู้บริหารและได้รับความร่วมมือจากทั้งครูบุคลากรทางการศึกษาพร้อมทั้งความร่วมมือจากชุมชนที่เห็นความสำคัญของการศึกษาทำให้ไม่มีนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการเรียนจึงคิดเป็นจำนวนร้อยละ 0% จึงเป็นผลพวงให้ไม่มีการจัดโครงการตามน้องกลับมาเรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียน โรงเรียนจัดให้ครูประจำชั้นลงเยี่ยมบ้านนักเรียนในห้องของตนเองภาคเรียนละ1ครั้งโดยในปีการศึกษา 2566 ภาคเรียนที่ 1 ได้กำหนดช่วงเยี่ยมบ้านคือเดือนมิถุนายน การจัดการศึกษาให้นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษโรงเรียนเห็นความสำคัญของนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษในด้านต่างๆจึงจัดกิจกรรมเสริมทักษะการเรียนรู้สำหรับเด็กที่มีความสามารถพิเศษเช่นนักเรียนที่มีความสนใจทางด้านกีฬาการร้องเพลงเป็นต้น ด้านการส่งเสริมเด็กพิการและผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาให้ได้รับการศึกษาโรงเรียนบ้านดอนเห็นความสำคัญของการศึกษาจึงจัดให้มีการระดมทุนการศึกษาจากผู้ปกครองเพื่อมอบให้นักเรียนที่ขาดแคลนในวันเด็กของทุกปี และหากมีการจัดสรรทุนจากบริษัทต่างๆก็จะพิจารณาให้เด็กที่ขาดแคลนเป็นลำดับแรกเพื่อเป็นทรัพยากรทางด้านการเงินให้แก่ผู้เรียน ด้านคุณภาพด้านการพัฒนาและการใช้หลักสูตร หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยโรงเรียนจัดให้มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 บริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่นให้เป็นปัจจุบันและนำหลักสูตรสถานศึกษาไปออกแบบจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษาทั้งยังมีการวัดและประเมินผลการใช้หลักสูตรเพื่อนำผลมาใช้ในการปรับปรุงการจัดประสบการณ์ของผู้เรียน หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนจัดให้มีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2560 ให้เป็นปัจจุบัน และจัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ครบทุกกลุ่มสาระ พร้อมทั้งยังให้ครูได้นำหลักสูตรสถานศึกษาไปออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้ครบทุกชั้น หลักสูตรต่อต้านทุจริตศึกษา โรงเรียนบ้านดอนเห็นความสำคัญของนักเรียน ผู้ที่จะเป็นกำลังหลักในการพัฒนาชาติไทยในอนาคต เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันจึงเป็นวาระเร่งด่วน โรงเรียนจึงเห็นว่าควรจัดทำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาให้ครบทุกชั้น เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐ โดยเปิดรายวิชาต้านทุจริตศึกษา เป็นรายวิชาเพิ่มเติมทุกระดับชั้น โดยให้จัดบูรณาการกับกิจกรรมอื่นๆ ตามที่คณะครูเห็นว่าสอดคล้องกับหลักสูตรต่อต้านการทุจริตศึกษา และให้มีการจัดบูรณาการร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา และกลุ่มสาระอื่นๆอีกด้วย ด้านการจัดการเรียนรู้ การจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมภายในให้ร่มรื่น สวยสะอาด ส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน มีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้วยระบบ DLTV ให้ครบทุกชั้นทุกวิชา ทั้งยังเห็นถึงความสำคัญของการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียน การคิดเลขเป็น การพัฒนาทางด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นภาษาหลักสำคัญของโลก โดยให้มีการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้ผู้เรียนเป็นสำคัญ และให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ มีการนำแนวทางในการสอบ O-NET และ NT หรือ National Test RT หรือ Reading and Writing เข้ามาร่วมการจัดการเรียนการสอน โดยมีการจัดแผนการจัดการเรียนรู้ พัฒนาสื่อ และชิ้นงานให้เหมาะสมกับผู้เรียน และจัดให้มีการเตรียมความพร้อมในการวัดประเมินผลในหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ พร้อมทั้งจัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน อีกทั้งครูประจำชั้นทุกคนยังมีการทำเอกสารธุรการประจำชั้นให้เป็นปัจจุบันขณะ พร้อมทั้งมีการเตรียมความพร้อมการวางแผนระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอีกด้วย ด้านประสิทธิภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนในโครงการพิเศษ โรงเรียนบ้านดอนเห็นความสำคัญของการศึกษาและโอกาสทางด้านการศึกษาที่เท่าเทียมกับโรงเรียนอื่นๆจึงเข้าร่วมกับโครงการพิเศษเป็นจำนวนมากอาทิเช่น โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนสุจริต ได้มีการนำเอาพระบรมราโชบายของรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติงาน โดยโรงเรียนได้มีการจัดให้มีแผนงานโครงการที่สอดคล้องกับจุดเน้นของโครงการพร้อมทั้งให้มีการเสนอของงบประมาณตามโครงการและมีแนวทางวิธีการดำเนินการพัฒนาที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมจัดให้มีการดำเนินงานกิจกรรมตามโครงการโดยมีการส่วนร่วมของทุกฝ่ายและมีรายงานผลตามแผนงานโครงการต่างๆทั้งโรงเรียนยังเห็นความสำคัญเกี่ยวกับการจัดสภาพห้องเรียนให้เหมาะสมต่อการเรียนการสอนจัดเตรียมและพัฒนาห้องเรียนคุณภาพของโรงเรียนโดยให้ครูจัดห้องเรียนตามรูปแบบ การพัฒนาห้องเรียนคุณภาพเพราะสภาพแวดล้อมที่ดีจะมีผลต่อการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างมาก การดำเนินงานโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานปีงบประมาณ 2565 โรงเรียนได้รับการจัดสรรงบประมาณทางด้านการศึกษาจากรัฐบาลโดยมีการจัดค่าการเรียนการสอนค่าหนังสือเรียนค่าอุปกรณ์การเรียนค่าเครื่องแบบนักเรียนค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพนักเรียนโดยโรงเรียนบ้านดอนได้จัดการงบประมาณทางด้านการศึกษาอันเป็นผลประโยชน์ของผู้เรียนได้อย่างเรียบร้อยเสมอมาโดยไม่มีปัญหาขัดข้องแต่อย่างใด โครงการอาหารกลางวันโรงเรียนบ้านดอนจัดรูปแบบที่ดำเนินการจ้างเหมาประกอบการอาหารปรุงสำเร็จที่ได้รับงบประมาณจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขตบริการองค์การบริหารส่วนตำบลกระโทกเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2566 โดยจัดให้นักเรียนรับประทานอาหารกลางวันได้อย่างเต็มที่และเต็มประสิทธิภาพทั้งยังเน้นเกี่ยวกับหลักโภชนาการที่ผู้เรียนต้องได้รับอีกด้วย อาหารเสริมประเภทนมนักเรียนดื่มนม UHT โดยโรงเรียนจัดให้มีการดื่มนมทุกวันเพื่อสุขภาพและพัฒนาศักยภาพในการพัฒนาตนเองของผู้เรียนงานแผนและงานงบประมาณโรงเรียนบ้านดอน มีการจัดสรรงบประมาณและมีการวางแผนการใช้เงินทางด้านการเงินและพัสดุโรงเรียนโดยมีการจัดแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาปี 2566 ถึง 2570 เพื่อกำหนดแนวทางและทิศทางของการศึกษาในช่วง 5 ปี มีการจัดแผนปฏิบัติงานประจำปี เพื่อกำหนดขอบเขตและวันเวลาที่ให้ลำดับกิจกรรมต่างๆ ที่จะจัดขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล มีการจัดการวางแผนการใช้จ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการบริหารงบประมาณ และมีการดำเนินการด้านพัสดุและการเงินตามแนวทางการดำเนินงานของสพฐ ปีงบประมาณ 2566 ความพร้อมทางด้านสื่อ ด้านเทคโนโลยี และสัญญาณอินเทอร์เน็ต โรงเรียนบ้านดอน มุ่งเน้นถึงความสำคัญของการจัดการศึกษาผ่านระบบอินเทอร์เน็ต โดยมีการจัดการเรียนคอมพิวเตอร์ในทุกสัปดาห์ และมีความพร้อมทางด้านสื่อโซเชียลมีเดีย เช่น ทีวี และสื่ออื่น ๆ เพื่อรองรับความใฝ่รู้ใฝ่เรียนของผู้เรียน อันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวผู้เรียนเป็นอย่างมาก โรงเรียนบ้านดอน จัดการศึกษาการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ ได้ลงมือทำ เพื่อให้ได้รับประสบการณ์จริง และสามารถนำเอาไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน และยังเป็นภูมิคุ้มกันให้นักเรียนต่อโลกยุคปัจจุบัน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้ความกรุณามาเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านดอนของเรา ทางผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนบ้านดอน ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ขอบพระคุณครับ